เป็นไฟที่ลงมาเผาผลาญ วันนี้เราไม่มีเวลาที่จะไปเปิดดูเรื่องพระสิริกับสิ่งเหล่านั้นแต่ผมจะให้คุณได้เห็นบ้างเป็นบางเรื่องนะครับใน1พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อที่10 1พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อที่10พระคัมภีร์บอกว่าและอยู่มาเมื่อปุโรหิตออกมาจากวิสุทธิสถาน เมฆมาเต็มพระนิเวศของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกอะไรเข้ามาเต็มพระนิเวศของพระเจ้าครับ เมฆ เชื่อไหมว่าวันหนึ่งที่เรานมัสการพระเจ้าเราจะเห็นเมฆเข้ามาที่นี่ คุณเชื่อแบบนั้นไหม เป็นไปได้ไหม วันหนึ่งพวกเราทุกคนจะมีประสบการณ์กับเมฆ เชื่อไหม พระเยซูถูกรับไปในอะไรครับ เมฆ พระองค์ไม่ได้ขึ้นไปแล้วก็มีไปหาเมฆนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีเมฆมาล้อมแล้วรับพระองค์ขึ้นไป พระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่ง หากเราตายไปแล้ว และพระเยซูจะเสด็จมารับคริสตจักร กายของเราที่ตายไปแล้วจะเป็นขึ้นมา และคนที่ยังเป็นๆอยู่ในเวลานั้น ทั้งหมดจะถูกรับในเมฆขึ้นไปในอากาศแล้วไปพบกับพระองค์ ดังนั้นไม่ว่าวันนั้นคุณจะมีชีวิตอยู่หรือคุณตายไปแล้วคุณจะมีประสบการณ์กับเมฆของพระเจ้า เอเมน ผมมีความคาดหวังว่าเราจะได้เห็นกันที่นี่ด้วย คุณมีความคาดหวังไหม เป็นการแปลกไหมที่อยากจะขอเห็นพระสิริของพระเจ้า โมเสสเองก็ได้ทูลกับพระเจ้าว่าขอพระองค์สำแดงให้ข้าพระองค์เห็นพระสิริของพระองค์ นะครับ ในข้อที่11เกิดอะไรขึ้นเมื่อเมฆเข้ามา ปุโรหิตจึงยืนปรนนิบัติอยู่ไม่ได้เพราะเมฆนั้น ถ้ายืนไม่ได้ นั่นหมายความว่าไงครับ ล้มลงไปนั่ง คุณมีความคาดหวังไหมว่าในขณะที่วันหนึ่ง คุณจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าจนกระทั่งน้ำหนักนั้นลงมาจนกระทั่งคุณล้มลงไปนอนกับพื้น คุณเชื่อไหม คุณเชื่ออย่างนั้นไหม ฮะ ปุโรหิตทั้งหมดไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ยืนได้ เพราะเมฆนั้นและพระคัมภีร์บอกว่าเมฆนั้นคืออะไรเพราะพระสิริของพระเจ้าเต็มพระนิเวศนั้นเอ๊ะก่อนหน้านี้ในข้อ10บอกอะไรเข้ามาเต็มพระนิเวศนะ บอกว่าเมฆเข้ามาเต็มพระนิเวศต่อมาได้บอกว่าปุโรหิตล้มลงไปเพราะเมฆนั้นและพูดต่ออีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่เพราะเมฆเพราะพระสิริเข้ามาเต็มพระนิเวศ พระสิริของพระเจ้าสำแดงออกมาเป็นเมฆ เมื่อพระเยซูได้สำแดงพระสิริให้กับสาวกทั้ง3คนได้เห็นเกิดอะไรขึ้นพระคัมภีร์บอกเมื่อพระองค์ขึ้นไปบนภูเขามีเมฆสุกใสมาเต็มไปหมดเลย เอเมน เป็นไปได้ไหมที่เราจะมีโอกาสเห็นสิ่งเหล่านั้น เราไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งเหล่านี้ แต่ในขณะที่หัวใจของเราให้เกียรติแด่พระเจ้าให้น้ำหนักกับเรื่องของพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของเรา เราจะมีประสบการณ์กับเมฆนั้น เอเมน แต่การสำแดงของพระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดเป็นเมฆเท่านั้น การสำแดงของพระเจ้ายังสำแดงอีกหลายด้านผมอยากจะให้คุณไปดูนะครับไหนมีใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ พระสิริสามารถที่จะรักษาคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันผมอยากให้เปิดไปดูในยอห์นบทที่11ด้วยกันนะครับ ยอห์นบทที่11นี้เป็นบทหนึ่งที่ มีข้อความบางข้อความที่เป็นเหตุให้หลายคนมีความเชื่อ ที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ด้วย ยอห์นบทที่11ข้อที่1นี่แหละเป็นเรื่องของพระสิริของพระเจ้า ยอห์นบทที่11ข้อที่1ถึงข้อที่45นะครับเพื่อเห็นแก่เวลาผมจะอ่าน กระโดดข้ามไปเรื่อยๆแต่ไปดูข้อหนึ่งก่อน มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัส กำลังป่วยอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีซึ่งเป็นชนบทที่มารีและมาธาพี่สาวของเธออยู่นั้น ใครกำลังป่วย ลาซารัส ข้อที่3ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงให้คนไปเฝ้าพระเยซูทูลว่าพระองค์เจ้าข้าผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ พระองค์รีบมาเลยไหม ฮะ ได้ยินเสร็จรีบมาเลยไหม หลายคนเร่งร้อนพระเจ้านะ หนูกำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่พระเจ้ารีบมาด่วน จำไว้ว่าพระเจ้าไม่ติดเงินคุณแม้แต่สลึงเดียว เห็นไหม คุณไม่สามารถเร่งรัดอะไรกับพระองค์ได้แม้แต่นิดเดียวพระเยซูตรัสว่าเราจะทำอะไรตามอำเภอใจของเราไม่ได้ เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้เห็นและได้ยินจากพระบิดา คุณมีท่าทีแบบพระเยซูไหม ข้าพเจ้าทำอะไร แม้แต่อย่างเดียวก็ไม่ได้เว้นแต่พระบิดาจะกระทำผ่านข้าพเจ้า เว้นแต่พระบิดาจะทรงนำข้าพเจ้า เอาละพระเยซูไม่ได้ตรัสว่าไปเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวนี้พระองค์รอคำสั่งจากพระบิดาอยู่ เมื่อพระบิดาไม่ได้นำให้พระองค์มาพระองค์ก็ไม่ได้เสด็จมา ในที่สุดเกิดอะไรขึ้นกับลาซารัส เขาป่วยแล้วก็ตาย หลายคนนะครับพอเห็นคนที่โอ้มีประสบการณ์กับเรื่องการอัศจรรย์แต่เขาป่วยตายบอกนี่ยุคแห่งการอัศจรรย์จบไปแล้ว พี่น้องครับใครเป็นเพื่อนของพระเยซู ลาซารัสเป็นบุคคลที่พระเยซูรักมากลาซารัสได้เห็นการอัศจรรย์มากมายลาซารัสได้มีส่วนเห็นการรักษาเกิดขึ้นมากมายแต่พอถึงวันหนึ่งลาซารัสก็ป่วยและ ตายตั้งแต่ยังหนุ่มๆตรงนี้เป็นตัวกำหนดไหมว่ายุคแห่งการรักษาจบไปแล้ว พระเยซูยังทรงรักษาอยู่เอเมน ต่อไปในข้อที่4นะครับแต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วก็ตรัสว่าโรคนั้นจะไม่ถึงตายแต่เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้าเพื่อให้พระบุตรของพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพราะโรคนั้น <laughs> อ่านข้อนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าไอ้ที่โรคที่มันเป็นอยู่เนี่ย พระเจ้าเป็นคนที่ใส่เข้ามา เพื่อจะเชิดชูพระเกียรติพระเยซู เพื่อที่พระเยซูจะได้รับพระเกียรติเพราะความเจ็บป่วยของลาซารัส แต่เราได้รู้นะครับจากกิจการบทที่10ข้อที่38พระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูเสด็จไปรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนบรรดาหมายถึงทั้งหมดไม่มีแม้แต่คนเดียวที่พระเจ้าทำให้ป่วยทุกคนที่พระเยซูรักษาล้วนถูกมารเบียดเบียนดังนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในข้อนี้ที่เราต้องทำความเข้าใจ เรากำลังอ่านฉบับภาษาไทยเราไม่ได้อ่านฉบับภาษากรีกดังนั้นเรากำลังอ่านฉบับแปลและบางครั้งผู้ที่แปลใจดีกับเรา กลัวเราไม่เข้าใจก็เลยเพิ่มถ้อยคำบางอย่างเข้าไปหวังว่าเราอ่านแล้วจะเข้าใจหรือตรงกับศาสนศาสตร์ของผู้แปลมากขึ้น จึงเติมบางคำเข้าไป เลยทำให้ดูเหมือนว่าพระเจ้าทำให้ลาซารัสป่วย เพื่อที่พระเยซูจะได้รับการเชิดชูเกียรติเพราะโรคที่ป่วยนั้นผมมีคำถามนะครับ เวลาเราบอกว่าเชิดชูพระเกียรติเรากำลังนึกถึงการที่คนสรรเสริญพระเจ้า ในวันแรกที่ลาซารัสป่วยมีแม้แต่คนหนึ่งไหมที่สรรเสริญพระเจ้า ระหว่างที่ลาซารัสกำลังป่วยอยู่มีแม้แต่คนหนึ่งไหมเดินผ่านลาซารัสมาเป็นไรอ่ะ เอาเป็นมะเร็งสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาพระเยซูอยู่ที่ไหนเราจะวิ่งไปสรรเสริญพระองค์มีไหม เขาบอกว่าสรรเสริญเป็นการเชิดชูพระเกียรติพระเยซูมีใครมาตามหาพระเยซูหรือยังบอกข้าพระองค์ขอเชิดชูพระเกียรติพระองค์เพราะลาซารัสป่วย ทุกวันนี้หลายคนเข้าโรงพยาบาลมีคนไปเยี่ยมให้กำลังใจกันดีเหลือเกินโรคที่เธอเป็นอยู่เนี้ย เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติพระเยซูนะ เพื่อที่พระเยซูจะได้รับการเชิดชูพระเกียรติเพราะโรคที่เธอเป็นอยู่ จงแบกกางเขนเอาไว้เถอะฉันไปละ สิ่งที่เราได้ยินมันเป็นความเชื่อที่จะทำให้เราหายโรคได้ไหมครับ แล้วถ้าเช่นนั้นจริงๆแล้วพระเยซูพูดว่าอย่างไร พี่น้องครับ ขอให้เราจำไว้นะ ก่อนหน้านี้ มีคนเกิดมาพิการ แล้วมีคนถามว่า ตกลงเนี่ย ใครผิด พ่อหรือแม่ของเขาหรือตัวเขาเองที่ทำบาปเขาจึงได้เกิดมาตาบอดพระเยซูตรัสว่าไงครับ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ตัวเขาที่ทำบาป และหลายคนแล้วข้อพระคัมภีร์ดูเหมือนจะบอกว่าแต่โลกนี้เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติคล้ายๆกับแบบนี้แหละ แต่เรารู้ว่าในภาษากรีกของข้อนั้นเขียนว่าแต่เพื่อพระสิริของพระเจ้า แต่โดยพระสิริของพระเจ้าเราจะรักษาเขาเมื่อยังวันอยู่ พระองค์ตอบเพียงแค่สั้นๆว่าไม่ใช่บาปของใครจากนั้นพระองค์พูดถึงการแก้ปัญหา แต่โดย พระสิริของพระเจ้า เราจะ